โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เจ็ด แต่ประพฤติพรหมจรรย์ตั้งปรารถนาเพื่อเป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งว่าเราจักได้เป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีล พรต ตบะ หรือพรหมจรรย์นี้พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยความปรารถนานั้นแม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ดูกรพราหมณ์ผู้นี้เรากล่าวว่าประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ประกอบด้วยเมถุนสังโยชน์ไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาสะเรากล่าวว่าไม่หลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลพรรณนาคุณพระภิกษุในธรรมวินัยนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอีกประการหนึ่งพระราชาก็ยังวิวาทกับพระราชาแม้กษัตริย์ก็ยังวิวาทกับกษัตริย์แม้พราหมณ์ก็ยังวิวาทกับพราหมณ์แม้คฤหบดีก็ยังวิวาทกับคฤหบดีแม้มารดาก็ยังวิวาทกับบุตรแม้บุตรก็ยังวิวาทกับมารดาแม้บิดาก็ยังวิวาทกับบุตรแม้บุตรก็ยังวิวาทกับบิดาแม้พี่น้องชายก็ยังวิวาทกับพี่น้องหญิงแม้พี่น้องหญิงก็ยังวิวาทกับพี่น้องชายแม้สหายก็ยังวิวาทกับสหายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่หม่อมฉันได้เห็นภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้สมัครสมานกันชื่นชมกันไม่วิวาทกันเข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำกับน้ำนมมองดูกันและกันด้วยจักษุอันเปี่ยมด้วยความรักอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อหม่อมฉันไม่เคยเห็นบริษัทอื่นที่สมัครสมานกันอย่างนี้นอกจากธรรมวินัยนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ข้อนี้ก็เป็นความเลื่อมใสในธรรมในพระผู้มีพระภาคของหม่อมฉันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอีกประการหนึ่งหม่อมฉันเป็นขัตติยราชได้มูรมูรธาภิเษกแล้วย่อมสามารถจะให้ฆ่าคนที่ควรฆ่าได้จะให้ริบคนที่ควรริบก็ได้จะให้เนรเทศคนที่ควรเนรเทศก็ได้เมื่อหม่อมฉันนั่งอยู่ในที่วินิจฉัยความก็ยังมีคนทั้งหลายพูดสอดขึ้นในระหว่างระหว่างหม่อมฉันจะห้ามว่าดูกรท่านผู้เจริญทั้งหลายเมื่อเรานั่งอยู่ในที่วินิจฉัยความท่านทั้งหลายอย่าพูดสอดขึ้นในระหว่างจงรอคอยที่สุดถ้อยคำของเราเสียก่อนดังนี้ก็ไม่ได้ คนทั้งหลายก็ยังพูดสอดขึ้นในระหว่างถ้อยคำของหม่อมฉัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่หม่อมฉันได้เห็นภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ในสมัยใด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่บริษัทหลายร้อย ในบริษัทนั้น พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไปพวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาทตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรมก็ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เงี่ยโสตลงสดับรับฟังและน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้าเจ้าพระแม่หนิงสีวลีรัศมีโชติสุทธิดารัตน์หรือพระแม่อือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ